กับยุทธศักดิ์นาลีและพี่แก้วไทยครับจากโคราชกรรมการผู้ตัดสินคุณประเสริฐศักดิ์รักป่า สนามที่3คู่ผสมอายุต่ำกว่า15 ปีแมตช์ที่ 22 ศิวัฒน์จตุชัยและณัฐวัฒน์วงศ์สาวุธจากสิงห์บุรี กับบูธเอกลักษณ์เลเตอร์จาก SLSP Vocational Badminton Academy และพัฒนพลมาจากการจากผู้ตัดสินท่านกับกรรมการผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยจันแก้ว สนามที่3คู่ผสมอายุต่ำกว่า15 ปีแมตช์ที่ 22 ศิวัฒน์จตุชัยและณัฐวัฒน์วงศ์สาวุธจากสิงห์บุรี กับบูธครับเอกลักษณ์เลเตอร์จาก SLSP Vocational Badminton Academy และพัฒนพลมาจากการจากผู้ตัดสินท่านกับ กรรมการผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยจันแก้ว สนามที่ 6 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 23 ธนเดชศรีคำจากโคราช และสาริสาจันแดงจากเทศบาลเมืองท่าข้าม กับนิชคุณคำสุขและปอปัญญานุกูลจากสมาคม ปากน้ำจังหวัดปทุมธานี กรรมการผู้ตัดสินคุณ อำนวยพรวงศาวร สนามที่ 6 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 15 ปีหญิงที่ 3 ธนพัฒน์เกิดศรีพันธ์จังหวัดชัยนาท และสาธิสาจันแดงจากเทศบาลเมืองท่าข้าม กับวิสกุลคำสุขและกรรมการนายกบริษัทสมาคม กีฬา badminton จังหวัดปทุมธานีกรรมการผู้ตัดสินคุณอำนวยพรวงศาวร
เดี๋ยวไปมองเสื้อเขาเลยเหรอ ไปแอบมองอะไร อ๋อเสื้อมา เออเสื้อ ไม่ได้สไตล์ เออ เห็นไหมแล้วเขาใส่สวยไหม สวยไหมถามจริง บอกสวยก็สวย จริงหรือเปล่า ไม่ได้ถามว่าชอบหรือไม่ชอบถามว่าสวยหรือไม่
หัวไม่ แต่แล้วเนี่ย
อะไร
รักนะ
แล้วอายุเท่าไหร่ครอบครัว เขาดัง ปีนึงเฮ้ยอย่างนี้ลงลูก ทำไมอ่ะ
เคยลงแล้ว
ลงแล้ว
เคย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เคย
ที่ตีกับพี่รู้หรอไม่ดีใจ
พี่จะร้องไห้
เฮ้ย นี่
เมื่อกี้เป็นอย่างเงี้ยพี่ตอนแรกเมื่อกี้เรื่องอะไรมาเป็นอย่างเงี้ย
สนามที่ 5 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 4 ณัฐวัฒน์ อยู่ทองทรัพย์และโอชาแสงตะวันจากอินเดีย badminton กับราชินตลาดจากราชภัฏ และพานิชาการโอชาจาก badminton กรรมการผู้ตัดสินคุณยุทธนาวงศ์สว่าง สนามที่ 5 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 4 ณัฐวัฒน์ อยู่ทองทรัพย์และโอชาแสงตะวันจากอินเดีย badminton กับราชินตลาดจากราชภัฏและพานิชาการโอชาจาก badminton กรรมการผู้ตัดสินคุณยุทธนาวงศ์สว่าง สนามที่ 2 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 19 ปีแมตช์ที่ 4 ณัฐพงษ์ วิริยะเกียรติจากโคราชและพรชาพิชยานาถจากโคราช badminton กับณัฐพล อินทนนท์และนันทวัฒน์เมธีจากบ้านบัว กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง สนามที่ 2 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 19 ปีแมตช์ที่ 4 ณัฐพล วิริยะเกียรติจากโคราชและพรชาพิชยานาถจากโคราช badminton กับรัชพล อินทนนท์และนันทวัฒน์เมธีคุณสิริจากบ้านบัว กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง เซตแรกนะครับ fanfan กับผิงเป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งขัน badminton รายการ Granular-Terminal 21 นะครับ badminton Championship 2023 นะครับ จัดที่ Terminal 21 โคราชนะครับ นี่เป็นเซตที่2นะครับคะแนน0 เท่านะครับ ผิงจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ1-0 2-0 1-2 3-1 2-3
4-2 3-4 4 เท่า 5-4
ไม่เหรอ ไม่ใช่ เด็กมันเป็นพื้น แต่มันกระตุกใช่ไหม แล้วเด็ก มันก็เล่นด้วยกันเลยมันก็กระเทือนไปหมด เนี่ยไปแล้วเด็กตอนนี้
สนามที่ 4 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 11 ชยาภูชัยวัฒโนจากบ้านทองหยอดและสุริยาสุรชัยจากสถาบันและเทศไทย กับชยพัฒน์ศิริวัฒนกุลจากทีมไทยแลนด์ ในคุณต่อหน้าฟารันจากโคราช กับผู้ตัดสินคุณนัชชาทอง สนามที่ 4 ผู้ผสมอายุต่ำกว่า 16 ปีแมตช์ที่ 11 นายภูมิชัยรัตน์ณรงค์จากบ้านทองหยอด และสิริดาสุวรรณจากสหราชประเทศไทย รับแจ้งภาพสื่อและท่านผู้บริหารเขตแดน ได้ประทองหน้าดาวสาวจากโคราชกรรมการผู้ตัดสินคุณนัทการทองน้อย
8-10นะครับแต้มตอนนี้11-8นะครับ fanfan กับผิงนำอยู่นะครับ เซตที่1 fanfan กับผิงชนะไปก่อนนะครับ อันนี้เซตที่2นะครับ ตอนนี้กำลังพักครึ่งเซตที่2อยู่ ที่จะเป็นรอบ16นะครับ รุ่นอายุต่ำกว่า15ปีนะครับคู่ผสม อันนี้จะเป็นรายการ Granular Terminal 21 นะครับ badminton Championship 2023 นะครับ จัดที่ Terminal 21 โคราชนะครับ ระหว่างวันที่1ถึงวันที่6สิงหาคมนะครับ fanfan เสิร์ฟครับ 11-8 นะครับ 12-8 ครับ fanfan เสิร์ฟต่อ ฟานเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเสียแต้มครับ 9-12 ครับ ลูกนี้ได้แต้มนะครับเป็น 13-9 ครับ น้องผิงเสิร์ฟนะครับ 14-9 ครับ น้องผิงเสิร์ฟต่อครับ 15-9 น้องผิงเสิร์ฟต่อครับ น้องผิงเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเสียแต้มนะครับเป็น10-15ครับ 16-10ครับ ตรงนี้ฟานตีติดเน็ตนะครับเป็น11-16ครับ ตรงนี้ฟานเจี๊ยบติดเน็ตอีกแล้วนะครับ เป็น12-16ครับ ฟานรับติดเน็ตนะครับเป็น13-16ครับ ลูกนี้ได้แต้มครับเสิร์ฟไม่ถึงเส้นขาวนะครับเป็น17-13ครับ
สามมาปู ขยับไปปุ่มเลย
ตรงนี้ได้แต้มครับเป็น18-13ครับ
ตีนอนไม่ได้แล้วตรงนี้
ฟานตบติดเน็ตอีกแล้วครับ14-18ครับ นี่พื้นมันจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอัศจรรย์พลาสติกอะครับ เวลาคนเดินก็จะสั่นสะเทือนไปหมดเลยครับ15-18 19-15 16-19 20-16น้องผิงเสิร์ฟนะ ฟานตีเต็มเน็ตครับ 17-20ครับ
สนามที่ 8 ผู้ผสมอายุต่ำกว่า 17 ปีแข่งที่ 18 ชัชวัฒน์ จันทราภรณ์จากว
โอ้ยจบติดเน็ตอีกแล้วครับ
และนครเทพจาก
18-20
กับธนพจน์ ชูคุณและอธิการดีจากกรรมการผู้ตัดสินคุณเปลววีระพล สนามที่ 8 ผู้ผสมอายุต่ำกว่า 17 ปีแข่งที่ 18 ชัชวัฒน์ จันทราภรณ์จากว และนครเทพจาก
19-20
กับธนพจน์
คะแนน
และอธิการ
นำอยู่แค่1แต้มนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณเปลววีระพล
20 เท่าครับดิว2แต้มนะครับ นำ1แต้มนะครับ21-20นะครับ
สนามที่ 7 ผู้ผสม
ฟานฟานเป็นผู้เสิร์ฟ
17 ปีแข่งที่ 19 ณัฐนนท์มาอูจากมหาชัยเมืองทอง และเสือพรเทพนนท์จากสุรินทร์บาลี กับชนายุทธพิธาและ ชัยชนะจากบ้านทองหยอด กรรมการผู้ตัดสินผู้เกิดเกียรติโบราณ สนามที่6คู่ผสมอายุต่ำกว่า 16 ปีหมายเลข19
21เท่าครับ
ธนนท์มาบุและมหาลัยอ่างทอง
ดิวอีก2 แต้มนะครับ
และศิริวัฒน์เทพวงศ์จากโชติกามีวงศ์ กับชนาธิปพิพันธ์และกนกพรชัยชนะจากบ้านทองหยอดกรรมการผู้ตัดสินผู้เกิดเกียรติโบราณ สนามที่6 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 16 ปีหมายเลข 20
22-21 ครับ fanfan กับผิง ขึ้นมานำอีกแล้วนะครับ
เรือนในจึงอักษรและสุนิสาตุลาจากบ้านทองหยอด กับบรรณสิทธิ์สายชนปาลาจากมาวินตัน และชุติมารอดหมอจากเพชรบูรณ์กรรมการผู้ตัดสินคุณเลิศสิทธิ์พยายทรัพย์ สนามที่6
ชนะไปแล้วนะครับเซตที่ 2 fanfan กับผิงชนะ 2-0 เซตนะครับผ่านเข้ารอบ 8 นะครับ
คู่ผสมอายุต่ำกว่า 17 ปีหมายเลข 20 เรือนในจึงอักษรและสุนิสาตุลาจากบ้านทองหยอด
จะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็
กับบรรณสิทธิ์สายชนปาลาจากมาวินตัน
หมดรายการแข่งขันนะครับ รอแข่งพรุ่งนี้
และชุติมารอดหมอจากเพชรบูรณ์
2 รุ่นนะครับก็คือ
กรรมการผู้ตัดสินคุณเลิศสิทธิ์พยายทรัพย์
คู่ผสมรุ่นอายุต่ำกว่า15ปีแล้วก็หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า15ปีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ
สนามที่1 คู่ผสมอายุต่ำกว่า17ปี
สวัสดีครับ